สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเวลาขณะนี้ก็สิบหก ห้าสิบหกนาทีนะครับวันที่สิบเก้า นะครับ วันที่สิบเก้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดนะครับกำลังตก ยังไม่หยุดยั้งเลยนะครับตอนนี้ ถึงฝนจะตกจะร้องขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โคกหนองนานะครับ โคกหนองนา นาช่างใหญ่ป้าสวนผักนะครับตอนนี้ อ่าตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนะครับไม่ขาดสายนะครับตอนนี้ อ่านะครับ ก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ ครับแรงขึ้นก็ตรง นี่แหละนะครับตรงช่วง อ่าสิบหกนาฬิกาห้าสิบ หกนาทีนะครับตอนนี้ ครับช่องหมวดพื้นเด้อนะครับกำลัง ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับตอนนี้ ครับเราก็จะไป ถ่ายฝนตกนะครับ นะครับน้ำก็จะไหลลงมานะครับทางที่สูงนะครับลงมาที่ต่ำ ก็จะไหลมาจากทาง ทิศ เหนือนะครับทิศตะวันออกนะครับ นะครับก็จะไหลมาจากทางทิศใต้ทิศใต้นะครับเนี่ย ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ฝนกำลังตกอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ถนน หน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ ถนนเข้าไปทาง สวนยางพาราสวนมันสำปะหลัง นะครับของ ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับเห็นตัวนี้ เรามาดูบรรยากาศตัวนี้นะครับ น้ำก็กำลัง ไหลหลากนะครับ จากที่สูงลงมาที่ต่ำ อันนี้ก็จะเป็นทิศ นะครับตะวันออกเฉียงใต้นะครับตัวนี้ นะครับตรงเห็นน้ำนี่ก็กำลังไหลลงมานะครับ นี่ น้ำก็จะไหลลัดมาเลยนะครับตรงนี้ นี่ไหลลัดลงมา นี่ก็เป็นช่วงจากฝนตกนะครับ ช่วงจากฝนตก ฟ้าก็คำราม ฟ้าแลบฟ้าคำรามฟ้าร้องนะครับ ต้นไม้ก็คงสดชื่นนะครับชุ่มฉ่ำ ไม่ต้อง นะครับตอนนี้ก็ ฟ้าแลบไปแล้วครับตอนนี้ เป็น หน้าบ้าน ยูทูบเบอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำไหลนะครับ จากที่สูง ลงไปที่ต่ำนู้นออกไปตรง ทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์หกแปดนะครับ ตอนนี้ก็ก็เริ่มค่ำนะครับค่ำ เริ่มค่ำพระอาทิตย์ก็ นะครับก็เหลียวบนเมฆบนท้องฟ้านะครับ ฟ้าก็แมบเลื่อมอยู่นะครับ ฟ้าแมบเลื่อม ฟ้าคำราม ท่ามกลางฝนตก เออคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดินด้วยนะครับก่อนจะลงฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ ซีบัคคอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้าที พีสกินเซรั่ม ครีมกันแดดนะครับสบู่ฮันนี่โชปสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนามช่อง หมวดปืนเนอร์คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับท่ามกลางฟ้าคำรามฟ้าร้อง ฟ้าแลบนะครับ อ่านะครับก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ